คุณเคยสังเกตไหมคะว่า ในโลกที่คนส่วนใหญ่พูดกันว่า เพื่อนคือทุกอย่าง แต่ก็ยังมีบางคนที่ไม่มีเพื่อนสนิทเลยจริงๆ ไม่มีใครที่โทรหาทุกวัน ไม่มีแชทคุยทั้งคืน ไม่มีใครที่รู้จักเขาลึกถึงข้างในที่สุด แต่แปลกนะ เขากลับดูโอเคดี ไม่เหงา ไม่เศร้า และยังใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข หลายคนอาจจะสงสัยว่า คนแบบนี้เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวหรอ เขาไม่มีใครระบายด้วยเลยนะ แต่ในทางจิตวิทยาคำตอบกลับไม่ตรงไปตรงมาขนาดนั้น เพราะไม่มีเพื่อนสนิทกับไม่มีความสุข มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันเสมอไป มนุษย์เราเกิดมาพร้อมกับระดับความต้องการทางสังคมที่ไม่เท่ากัน บางคนต้องการเพื่อนเยอะ เพื่อรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า แต่บางคนรู้สึกสบายกว่ามากเมื่อมีพื้นที่ของตัวเอง และนั่นก็ไม่ได้แปลว่าเขาเกลียดคนอื่น แต่มันหมายความว่าเขาเข้าใจระบบพลังงานของตัวเองดีพอ มีคำในจิตวิทยาที่อธิบายคนแบบนี้ว่าเป็น socially selective individual หรือคนที่เลือกใช้พลังทางสังคมอย่างระมัดระวัง พวกเขารู้ว่าการเข้าสังคมมากเกินไป จะทำให้พลังในตัวลดลง แต่การอยู่ลำพังก็ไม่ได้หมายความว่าเขาปิดใจ เขาแค่รู้ว่า บางครั้ง ความเงียบก็ทำให้เขากลับมาได้ยินเสียงของตัวเอง ในโลกจริง เราเติบโตมากับแนวคิดที่ว่าการมีเพื่อนเยอะคือสัญลักษณ์ของการเข้าสังคมเก่ง แต่ในความเป็นจริงทางกายภาพของชีวิตมนุษย์ยุคใหม่ เราทุกคนมีเวลาจำกัด พลังใจจำกัด และพื้นที่ปลอดภัยในใจที่ไม่กว้างเท่ากัน บางคนอาจเคยผ่านประสบการณ์ที่ทำให้เขาเรียนรู้ว่า ความสนิท มันไม่ได้แปลว่าปลอดภัยเสมอไป บางคนเคยเปิดใจให้ใครสักคนจนหมดใจ แล้วถูกทรยศ บางคนเคยพยายามเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของใครบางคน จนลืมดูแลตัวเอง และบางคนแค่รู้สึกว่า การอยู่คนเดียวมันเรียบง่าย กว่าการพยายามอธิบายตัวเองให้คนอื่นเข้าใจ แต่ถ้ามองในแง่จิตวิทยาลึกลงไปอีกหน่อย คนที่ไม่มีเพื่อนสนิท แต่ยังโอเค มักจะเป็นคนที่มีระบบการเยียวยาภายในแข็งแรงมาก พวกเขารู้จักอยู่กับความคิดตัวเองได้ ไม่กลัวความเงียบ เขามีโลกส่วนตัวที่เต็มไปด้วยสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ใจสงบ บางคนอ่านหนังสือเงียบๆตอนเช้า บางคนปลูกต้นไม้ ฟังเพลง หรืออยู่กับสัตว์เลี้ยง สิ่งเหล่านี้คือ micro connection หรือการเชื่อมโยงระดับเล็ก ที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย แบบเดียวกับมีเพื่อนสนิทเลย ในมุมหนึ่งของสมองมนุษย์ การมีความเชื่อมโยงหรือ connection ไม่จำเป็นต้องเป็นกับมนุษย์เสมอไป สมองเราตอบสนองต่อความรู้สึกใกล้ชิดจากสิ่งที่ให้ความมั่นคง อาจจะเป็นธรรมชาติ เสียงเพลง หนังสือ หรือแม้แต่สิ่งของบางชิ้นที่มีคุณค่าทางใจ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกอบอุ่น แม้จะนั่งอยู่คนเดียวในห้อง ในทางกลับกัน คนที่มีเพื่อนเยอะก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เหงา เพราะเหงาไม่ได้วัดจากจำนวนคนที่อยู่รอบตัว แต่วัดจากจำนวนคนที่เข้าใจเราจริง ๆ บางคนอยู่ท่ามกลางผู้คนนับสิบ แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวที่สุดในโลก ในขณะที่อีกคนอยู่เงียบๆคนเดียว แต่รู้สึกสงบอย่างประหลาด ในแง่ของความเป็นจริงทางกายภาพ สมองของมนุษย์ต้องการเวลาพักเพื่อจัดระเบียบอารมณ์ การอยู่ลำพังทำให้สมองสามารถรีเซ็ตระบบประมวลผลทางอารมณ์ และสังคมได้ จึงไม่แปลกเลยว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกโล่งหัวหลังได้อยู่เงียบๆสักชั่วโมง เพราะร่างกายของเขากำลังคืนสมดุลให้ตัวเอง และในมุมของจิตวิทยาความสัมพันธ์ คนที่ไม่มีเพื่อนสนิทมักเป็นคนที่ตั้งมาตรฐานความสัมพันธ์สูง ไม่ใช่หยิ่ง ไม่ใช่เย่อหยิ่ง แต่เขาไม่อยากเชื่อมโยงแบบผิวเผิน เขาอยากคุยกับคนที่เข้าใจจริง ๆ มากกับคุยกับใครก็ได้ และนั่นทำให้เขาเลือกที่จะไม่เปิดใจบ่อยๆ แต่เมื่อเปิดแล้ว เขาจะซื่อสัตย์และจริงใจสุดหัวใจ อีกด้านหนึ่ง คนที่ไม่มีเพื่อนสนิทเลยแต่อยู่ได้ อาจเป็นคนที่มีระบบความสัมพันธ์แบบกระจาย หรือ distributed connection หมายความว่า เขาไม่ได้เอาความผูกพันทั้งหมดไปฝากไว้ที่คนคนเดียว แต่แบ่งมันออกเป็นหลายวงเล็กๆ เขาอาจมีเพื่อนร่วมงานที่คุยเรื่องงาน มีเพื่อนต่างประเทศที่คุยเรื่องหนัง มีญาติที่คุยเรื่องชีวิต ไม่มีใครคนเดียวที่รู้จักเขาทั้งหมด แต่มันรวมกันแล้ว เขาก็มีเครือข่ายความอบอุ่นของตัวเองอยู่ดี ความจริงคือ มนุษย์ไม่ได้ต้องมีเพื่อนสนิทถึงจะสมบูรณ์ เราต้องการความเข้าใจในตัวเองมากกว่า แล้วคนที่อยู่ได้แม้ไม่มีเพื่อนสนิท มักเป็นคนที่เข้าใจความเหงาของตัวเองได้ โดยไม่ต้องหนีมัน ในอีกมุมหนึ่ง คนเหล่านี้มักมีความสามารถพิเศษทางอารมณ์บางอย่าง พวกเขาสังเกตเก่ง เข้าใจคนง่าย แต่เลือกที่จะไม่เข้าไปผูกพันลึกเกินไป ไม่ใช่เพราะไม่อยาก แต่เพราะเขารู้ว่าการเข้าใจคนอื่นมากเกินไป บางทีมันก็เหนื่อย คุณอาจเห็นเขานั่งเงียบๆในมุมห้อง แต่จริงๆ แล้วเขารับรู้ทุกอย่าง น้ำเสียงของคนรอบข้าง สีหน้า การเปลี่ยนบรรยากาศ เขาเข้าใจคน แต่คนไม่ค่อยเข้าใจเขา และนั้นทำให้เขาเรียนรู้ที่จะอยู่แบบสงบในความโดดเดี่ยวได้อย่างงดงาม ในทางชีววิทยา ร่างกายคนแบบนี้มักมีการหลั่งโดปามีนได้จากกิจกรรมเดี่ยวๆ เช่น การอ่าน การคิด หรือการสร้างสรรค์ ไม่จำเป็นต้องมีการกระตุ้นจากคนอื่นเสมอไป และนั่นทำให้เขาเติมเต็มตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการยืนยันจากสังคม หลายคนที่ไม่มีเพื่อนสนิทเลย มักมีความสัมพันธ์ที่ลึกกับตัวเองมากกว่าคนทั่วไป เขารู้ว่าอะไรทำให้ใจสงบ อะไรทำให้ไม่สบายใจ รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องพัก เมื่อไหร่ต้องออกไปข้างนอก แล้วรู้ว่าการอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าถูกทอดทิ้ง แต่มันคือช่วงเวลาที่ได้อยู่กับคนที่เข้าใจเรามากที่สุด คือตัวเราเอง แต่แน่นอนค่ะ คนแบบนี้ก็มีอีกด้านที่เปราะบาง เขาอาจไม่ได้ต้องการเพื่อนเยอะ แต่ลึกๆแล้วก็ยังอยากมีใครสักคนที่เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย แค่คนเดียวที่อยู่ข้างๆ โดยไม่ต้องพยายาม แต่เพราะหาคนแบบนั้นยาก เขาจึงเลือกที่จะไม่หาเลย เพราะไม่อยากผิดหวังซ้ำ ถ้ามองในมุมจิตวิทยาความสัมพันธ์ลึกๆ นี้ไม่ใช่ความเย็นชา แต่คือการปกป้องหัวใจ เพราะเขาเคยรู้แล้วว่าการเปิดใจทั้งหมดให้ใครสักคน ไม่ได้การันตีว่าเขาจะยังอยู่กับเราตลอดไป ดังนั้นคนที่ไม่มีเพื่อนสนิทเลยแต่ยังยิ้มได้ ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ต้องการความรัก แต่เพราะเขารู้วิธีรักโดยไม่ต้องผูกพันแน่น เขาให้ความอบอุ่นกับโลกเท่าที่มีพลัง และเก็บพลังที่เหลือไว้เยียวยาตัวเองอย่างเงียบๆ ในสังคมที่ทุกอย่างเร่งรีบ คนแบบนี้จึงดูเหมือนคนเงียบๆที่ไม่ต้องการใคร แต่ความจริงคือ เขาแค่ต้องการพื้นที่ที่รู้สึกปลอดภัยพอจะเป็นตัวเอง และถ้ายังไม่เจอคนที่ให้ความรู้สึกนั้น เขาก็ไม่รู้สึกจำเป็นต้องรีบหามัน สุดท้ายแล้วความสุขของมนุษย์ไม่ได้วัดจากจำนวนเพื่อน แต่วัดจากคุณภาพความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกสงบ บางคนมีเพื่อนมากมายแต่ไม่เคยรู้สึกเป็นตัวเองเลยสักครั้ง บางคนมีเพียงตัวเอง แต่กลับหัวเราะออกมาด้วยความสบายใจจริง ๆ และถ้าคุณคือคนที่ไม่มีเพื่อนสนิทเลย แต่ยังยิ้มได้ทุกวัน ยังตื่นมาด้วยความรู้สึกพอดี ยังมีโลกเล็กๆ ที่คุณรัก และเข้าไปอยู่ในนั้นได้โดยไม่รู้สึกขาดอะไร คุณไม่ได้ผิดปกติเลยค่ะ คุณแค่เป็นคนที่สร้างความสมบูรณ์จากภายใน ได้โดยไม่ต้องพึ่งโลกภายนอก บางทีโลกของคุณอาจจะเงียบ แต่ในความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจ ความชัดเจน และความสงบที่หลายคนยังตามหาอยู่ แล้วคุณล่ะคะ คุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ไม่มีเพื่อนสนิทเลย แต่ก็มีความสุขดีในแบบของตัวเอง ลองเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ได้นะคะ เพราะบางครั้งคนที่ดูเหมือนอยู่คนเดียว อาจจะเป็นคนที่อยู่กับตัวเองได้ดีที่สุดแล้วก็ได้